เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวง
สนับสนุนโดย Clean and Clear Acne Kit ใหม่แบรนด์ซุปไก่สกัดรสกลมกล่อม Yaris ที อาร์ ดี Sportivo ธนาคารไทยพาณิชย์ สำหรับแฟนๆ The Star ที่ยังคิดถึงสาวน้อยหัวใจแกร่งเกรซนวกชมนแล้วแล้วก็ วันนี้เรามีกิจกรรมของเธอหลังจากที่ไม่ได้ไปต่อมาให้ได้ชมกันครับ
คิดว่าเวทีนี้ได้แบบให้อะไรกับเกรซบ้าง
เวที The Star ทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ก็คือเกรซเนี่ย จากคนที่ชอบร้องเพลงทำให้หนูอยากเป็นนักร้องค่ะ
อืมแล้วเรายังแบบว่าคิดว่าจะทำยังไงกับความฝันตรงนี้ต่อไปดีอะคะ
ก็ ก็ต้องฝึกฝนต่อไปอะค่ะ ให้ ให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ จน จนถึงจุดที่ จุดที่คนอื่นยอมรับอะค่ะ
อืมคำว่าหญิงแกร่งจากอ่าที่พี่ม้าบอกเรานี่ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดยังไงสำหรับเกรซบ้างอะคะ
ก็รู้สึกดีค่ะว่าทุก ทุกอย่างที่หนูทำไป ทุก ทุก ทุกความพยายาม ทุกวินาทีที่ ที่หนูตั้งใจ ตอน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่ในบ้านหรือว่าตอนที่ยัง ตอน ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนนี้ค่ะ มัน มันคุ้มค่าค่ะ แล้วก็ไม่สูญเปล่าค่ะ หนูเคารพค่ะ พี่ๆทั้งสามคนนะคะ ก็เป็นเหมือนอาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วก็คอยให้คำแนะนำ แล้วก็ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองได้ทุกจุดค่ะ ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้หนูได้มีวันนี้นะคะ แล้วก็มีแรงที่จะลุกขึ้นมาสู้ต่อให้ตัวเองเนี่ยได้ไปถึงฝันค่ะ อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยก็ช่วย ช่วยกันโหวตอีกห้าคนที่เหลือนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วย เพราะว่ากำลังใจจากคนที่อยู่ข้างหน้า คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยสำคัญมากค่ะ เพราะว่าเป็นกำลังใจที่ ที่แบบว่าจะให้พวกเขาแบบสู้ต่อไปอะค่ะ
นะห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ เกรซ The Star หกนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว ดาราโอเกะ ดอทคอม ทุกคนนะคะ
ให้น้องเกรซเอ่อพูดแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยโหวตเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ช่วยเสียเงินในโทรศัพท์โหวตให้เกรซนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ คือเกรซจะตั้งใจพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ
การที่ได้เข้ามาใน The Star หกครั้งนี้ค่ะ เรารู้สึกประทับใจอะไรในบ้านหลังนี้บ้างเอ่ย
ก็ประทับใจทุกๆ ทุกๆฉากทุกๆตอนนะคะ ตั้งแต่ ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy Birthday Happy birthday to you.
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือที่เหยียบไปประตู
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เอ้ยงงขอบคุณค่ะ
อีกเพียงไม่กี่สัปดาห์ครับ เราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะเป็น The Star คนที่ หก ของเมืองไทย และผลการตัดสินอยู่ในมือคุณครับ อยากให้ใครได้ไปต่อ อยากให้ใครได้เป็น The Star ส่งคะแนนของคุณมาได้ครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าเก้าแปด ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ หลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้เป็น The Star คนใหม่ของเมืองไทย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน